พี่ทอล์คน้องโทรแล้วโทรมาคุยกันนะครับ
ใบคะแนนของตัวเองเนี่ยก่อนอื่นจะไปรู้ว่าวิเคราะห์คะแนนมากหรือน้อยเนี่ยดูก่อนว่าองค์ประกอบใบคะแนนของตัวเองเนี่ยมันมีองค์ประกอบสำคัญคืออะไรบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนก็พอทราบกันถ้าน้องๆดูคะแนนใช่ไหมรูดลงมาล่างสุดมันจะมีเป็นไฟล์ PDF ซึ่งในไฟล์ PDF อะค่ะมันก็จะบอกรายละเอียดของคะแนนต่างๆที่อยู่ตรงหน้าประมาณนี้เนาะทีนี้จะบอกว่าสิ่งสำคัญที่น้องจะต้องดูโอเคนี่คือคะแนนเต็มของวิชานั้นใช่ไหมอันนี้คือคะแนนของที่เราได้ใช่ไหมคะแต่สิ่งสำคัญปีนี้ที่ไม่เคยได้ถูกใช้แล้วกันแต่ปีนี้ถูกใช้คือตัวนี้ค่ะ คะแนนมาตรฐาน Adjust T Score ตัวนี้เนี่ยเอาง่ายๆคือตัวคะแนนตัวนี้มันเป็นการปรับคะแนนมาตรฐานเนาะเหมือนเป็นการเทียบคือวิธีหลักการของมันง่ายๆนะคนที่ได้ประมาณคะแนนเท่าค่าเฉลี่ย นะคะคะแนนเท่ากับค่าเฉลี่ยค่ามาตรฐานตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ50ดังนั้นใครที่อยู่ห่าง50ไปทางมากแปลว่าคุณเลิศถ้าใครต่ำกว่า50ไปทางน้อยก็อาจจะไม่ค่อยเลิศ โอเคนะดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่จะมีบทบาทเหมือนกันซึ่งโดยปกติถ้าน้องๆเคยรู้สูตร T-score มาตอนเราเรียน เลขเนาะมันจะไม่ใช่มันจะเป็นสูตรหนึ่งที่โอเคค่ามันอาจจะเต็มเกิน100ได้อะไรอย่างเงี้ยทางทปอเขาก็เลยมีการประกาศมาด้วยว่าสูตรที่เขาใช้คำนวณ adjust T อ่ะอยู่ตรงนี้ นะคะซึ่งเขาเอาคะแนนของน้องอ่ะตัว xi คืออะไร xi ก็คือคะแนนของน้องตรงนี้ใช่ปะเอามาแทนที่นะคะแล้วก็ตัว mu ก็คือค่าเฉลี่ยเนาะ ค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะแล้วก็ตัว SD ก็ที่เขาประกาศมานะคะว่าเท่าไหร่เสร็จปุ๊บคำนวณกันปุ๊บก็จะกลายเป็นตัวนี้ หลายคนถามว่ามันสำคัญยังไงจะบอกว่าจริงๆหลายๆคณะยังใช้คะแนนดิบอยู่ นะคะหลายคณะ ใช้คะแนนดิบ คะแนนดิบก็คือ xi เนาะตรงนี้ แต่ในบางมหาลัยแล้วกันนะคะตอนนี้ที่พี่น็อตดูในระเบียบการล่าสุดมีประมาณ2มหาลัยได้แก่มหาสารคาม นะคะ แล้วก็ทางลาดกระบังเนี่ย ทั้งสองมหาลัยเนี้ยเขาไม่ได้คำนวณโดยใช้คะแนนดิบแต่ใช้คำนวณจากคะแนนของคะแนนมาตรฐาน T-score แทน นะคะซึ่งตัวนี้น้องๆต้องระวังเวลาเอาไปคำนวณเนาะหลายคนไปคำนวณแล้วเทียบกับปีก่อนหน้าอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้นะคะดังนั้นพี่น็อตเตือนไว้นะคะอ่ะสรุปก่อนใบคะแนนสิ่งที่น้องต้อง concern คือ xi คือคะแนนตัวเองนะคะแล้วก็คะแนนมาตรฐานดูว่ามหาลัยไหนเนี่ยมีการใช้คะแนนมาตรฐานมหาลัยไหนเนี่ยมีการใช้คะแนนที่ได้ที่เป็นคะแนนดิบเนาะ